หวาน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 
เปิดไอ้นี่แล้ว free spool แล้ว หวานเย็นเลยตอนเนี้ย ปากฉีกแล้ว ฉีกเป็นรูเลย นี่หน้าที่หลุดหลุดกันเนี่ย แม่งปากแหกนี่เองโอ้โหฉีกเยอะเลย
เฮ้ยมานี่
หวานแล้ว
เก็บไปมา
หวานลงไปอีกห้าเมตร หวานจัดหมุนไม่เข้าเว้ย
ค่อยๆโยกค่อยโยก
เป็นของเราแล้วทีเนี้ย
เฮ้ยดึงเข้ามา
เฮ้ยโหตกใจหมดเนี่ยเนี่ยมันกระชากอย่างเงี้ยมันกระชากอย่างเงี้ย
บิ๊กมา
มันกระชากอย่างเงี้ย กด free spool ดีกว่า
เข้ามา
เล่นกับ free spool
ผมก็เหนื่อยแล้วเนี่ยมันโยกขนาดนั้นอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเล่น free spool ดีกว่า
เหนื่อยแล้วมันโยกขนาดนั้นอ่ะ
ยกมาเลย
มันตึ๊บมันตึ๊บ
ยกให้เห็น
มันตึ๊บ ตึ๊บมันตึ๊บ
แม่
ปลามันตึ๊บ ดูปากมันตึ๊บ พอมันตึ๊บแล้วมันหลุด
คุณจะบอกอะไรกับคุณออฟครับ
คุณกาครับคุณลืมตื่น
เที่ยวหน้าต้องเตรียมตัวไงครับคุณอ๊อฟ
คุณเอาหมาไปล่ามเดี๋ยวคราวหน้าผมจะปีนขึ้นไปเรียกคุณครับผมกลัวหมาไม่กล้าปีนไปเรียกครับ
นี่ครับ คุณคุณออฟครับโอ้โห ปลากากมันขึ้นมาแล้ว
ต้อง ให้กินยาบ้ามา
อันนี้คือ ที่ตกได้คือไซส์เล็กนะครับเพราะปลาไซส์ใหญ่ผมไม่มีความสามารถครับมันหลุดหมด นี่ขนาดไซส์เล็กก็เกือบหลุด
โอ้สามตอกศูนย์
มันแดกกุ้งใครวะ
โอเค